นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้เราก็
มาถึงตรงไหนวะนะ
ส่องหน้าเลย
กลางทาง
เราก็
ตะตอไง
ตกกุ้งนะครับแล้วก็ ปลาเทโพครับนี่เซนไนท์ครับ ได้ไปแล้วหนึ่งแต้มนี่มาซ้ำครับ ว่ากุ้งยังไม่กินเลยนะครับผมว่ากุ้ง แม่น้ำน้อยคงไม่มีกุ้งอะผมว่าอีกหน่อยเราคงต้องไปเจ้าพระยา
มีแต่ยังไม่เจอ
นี่ มีคันอยู่บนเรือพวกยาลงเลยเดี๋ยววุ่นวาย นี่ นี่ครับนี่เป็นไง รู้เรื่องครับ กินแล้ว โอ้โห
ไม่ติด
มา ขออยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวนั้นเนี่ย
ได้เรื่องครับ
ไม่ใช่
อยู่หลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
หลังไหน
เนี่ยอยู่กับผมเนี่ยซ้ายมือ
อยู่ตัวมันนะ
อยู่ที่พายอยู่ที่พาย
โอเครู้เรื่อง
เห็นเปล่ายืนแกยืนบนทางเลยแต่ยืนเข้าไปทางเลย
แกยืดเลย
เอาละครับรู้เรื่องครับ นี่ครับเสียไหนครับ ได้ปลาครับ ปลากินครับ
ขึ้นมาขึ้น
ปลากินนะครับโอ้โหได้เรื่องครับใหญ่ด้วย
เยอะ ขึ้น
ใหญ่ด้วยครับ
ใจเย็น
เฮ้ยใจเย็น หุยโอ้ย
ใจเย็นพี่อย่าพี่ให้ฉายไฟเลย พี่พี่อย่าเพิ่งแบบ ป่ามันตกใจไฟ
เออโอเคโอเครู้เรื่อง
ละครนี้ทำง่ายอยู่
ห่างเรือดูหน้าห่างเรือ อืม
มาฝั่งนี้แล้วงั้นนะ
อืม
มาพี่มา
เอานะ
ไม่ได้เลย
แบงค์มาแบงค์ลงมา
เดี๋ยว จับ
ยอมแล้ว
ยอมแล้วยอมแล้วผมไม่ค่อยชำนาญครับเดี๋ยวให้เซนไนท์
โอ้โหลงใหญ่เลยเหี้ย
แล้วก็
ยังไม่ยอมใจเย็น
แบงค์ข้างนอกเลยเออ
เรียบร้อยครับสวยงามมาก สวยงาม วิช่างกบโดนแล้วอันนี้ หูดำมาน้ำน้อย อ่ะ
ผมเดียวรู้เรื่อง
ดุมเดียวรู้เรื่อง <laughs> โคตรเทพอ่ะ
เดี๋ยวร้อยไว้หน้าเรือก็ได้มั้ง
สุดยอดครับสุดยอด จบสวย
นี่ครับหัวเชื้อ
เยอะเขียว
หัวเชื้อ
สีเขียวสีเขียว
สีเขียวมีจำหน่ายครับที่ร้านช่างก๊อฟ
เรียบร้อยจบข่าวสวยงามนี่